Hello my student สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะครับเนาะอย่าลืมทักทายคุณครูนะครับHello teacher นี่เราพอสนิทกันแล้วเนาะเราใช้ hello ก็ได้เพราะว่าเราไม่รู้เวลานะครับเนาะเอาใหม่นะ Hello students หนูก็ hello teacher อย่างนี้เนาะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็มีเกมเพื่อให้พวกเราเล่นนะครับเนาะเป็นเกมคล้ายๆที่เราเคยเล่นเลยนะครับแต่ว่ามันจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับเนาะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะครับเนาะไม่ใช่สิก่อนที่จะเล่นเราต้องมาท่องกลอนกันก่อนนะครับพร้อมกันนะครับ My subject วิชาของฉัน subject คือวิชาพละศึกษาเรียก PE Math คิดให้ดีวิชานี้คือคณิต วิทย์เรียก Science วาดรูปแฟน Art ศิลปะ English อังกฤษนะ แล้วไทยล่ะ THAI Social คือสังคม สนุกสม คอมพิวเตอร์นะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์กันก่อนนะครับ subject มีตัวอะไรบ้าง มีตัว S U B J E C T subject แปลว่าวิชานะครับเนาะ ต่อไปวิชาพละศึกษา PE PE มีตัว P ตัว E นะครับเนาะจำง่ายมากเลยวิชานี้ ต่อไป math math มีตัว M A T H นะครับเนาะ M A T H ต่อไปวิชาวิทยาศาสตร์นะครับเนาะ science science มีตัว S C I E N C E นะครับเนาะ science ต่อไปวิชาศิลปะ art art A R T art นะครับเนาะ ต่อไป English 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 มีตัวอะไรบ้าง มีตัว E N G L I S H E N G L I S H English อย่าลืมออกเสียงตามคุณครูนะครับต่อไปวิชาภาษาไทย T H A I T H A I Thai Social S O C I A L S O C I A L Social วิชาสังคมนะครับเนาะ ต่อไปวิชา Computer Computer มีตัว C O M P U T E R Computer นะครับเนาะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเอาไปเลยสำหรับเกมนี้นะครับ ชื่อว่าเกม Subjects Subject Game นะครับเนาะก็เป็น subject แปลว่าวิชาเนาะเกมเกี่ยวกับวิชา ถ้าเราแล้วพร้อมแล้วไปกันเลยอันนี้วิชาอะไรเอ่ยให้เวลา 5 วินาที 5 4 3 2 1 ข้อนี้ตอบตัวเลือกที่ 3 นะครับเนาะถ้าถูกมันก็จะมีตัวสีแดงๆขึ้นมาครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันครับวิชาศิลปะอ่านว่าอะไรนะอ่านว่า art art ออกเสียงตามครูนะครับ art มีตัว A R T นะครับเนาะทีนี้เรามาดูข้อต่อไป ข้อต่อไปนี่เป็นวิชาอะไรเอ่ย มีลูกโลกมีเรียนรู้เกี่ยวกับโลก เกี่ยวกับอะไรนะ หลายๆอย่างอ่ะ ให้เวลา 5 วินาที 5 4 3 2 1 ข้อนี้ตอบตัวเลือกที่ 3 นะครับเนาะอ๋อวิชา social social นะครับเนาะวิชาสังคมนั่นเอง มีตัวอะไรบ้าง มีตัว S O C I A L social นะครับเนาะเรามาดูข้อต่อไปกันในวิชาดนตรีนะครับเนาะดนตรีตอนนี้เราก็เรียนไปแล้วนะครับเนาะก็คือข้อไหนเอ่ยให้เวลาตัดสินใจ 5 วินาที 5 4 3 2 1 หมดเวลานะครับเนาะข้อนี้ตอบตัวเลือกที่ 2 นะครับเนาะตัวนี้อ่านว่า music music อ่านตามครูนะครับ music มีตัวอะไรบ้าง มีตัว M U S I C M U S I C นะครับ music แปลว่าดนตรีนะครับเนาะวิชาดนตรีอ่ะต่อไปอันนี้วิชาอะไรเอ่ย เห็นคุณครูเขาถือขวดทดลองอะไรเนี่ยเนาะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษคือไหนเอ่ย ให้เวลาตัดสินใจ 5 วินาที 5 4 3 2 1 ข้อนี้ตอบตัวเลือกที่ 1ก็คือวิชา science นะครับ science มีตัวอะไรบ้าง S C I E N C E ครับ science ก็คือวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองต่อไปนี่วิชาอะไรเอ่ยกอไก่วิชาภาษาไทยนะครับเนาะให้เวลาตัดสินใจ5วินาที 5 4 3 2 1 ตัวนี้ตอบตัวเลือกที่ 3 นั่นเอง มีตัวอะไรบ้าง มีตัว T H A I Thai นี่วิชาภาษาไทยนะครับเนาะต่อไปดูข้อต่อไป อันนี้ง่ายมากเลย อันนี้ให้เวลาตัดสินใจ 5 4 3 2 1 นี่ตอบตัวเลือกที่ 2 นั่นเอง วิชา PE นี่ครับเนาะนี่เป็นตัวย่อของมันเนาะจำง่ายๆ วิชา PE พละง่ายๆสั้นๆเนาะต่อไปวิชาอะไรเอ่ย คุณครูถือเครื่องคิดเลขอยู่นี่เป็นวิชาอะไรเอ่ย 5 4 3 2 1 นี่วิชาตัวเลือกที่ 2 นั่นเองนี่วิชาคณิตศาสตร์นะครับเนาะมีตัว M A T H M A T H อันนี้อ่านว่า math นะครับ math วิชาคณิตศาสตร์นั่นเองครับเนาะนี่วิชาอะไรเอ่ย มีเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยเลยไม่รู้ว่าตัวเลือกไหนเนาะให้เวลาตัดสินใจ5วินาที 5 4 3 2 1 ตัวนี้ตอบตัวเลือกที่ 2 วิชาคอมพิวเตอร์นะครับ มีตัวอะไรบ้าง มีตัว C O M P U T E R C O M P U T E R computer นะครับเนาะ อันนี้วิชาอะไรเอ่ยวิชาคุณครูเองครับ วิชาภาษาอังกฤษครับเนาะมีตัว A B C ได้เหมือนคุณครูไหม ทีนี้ตอบตัวเลือกไหนเอ่ยให้เวลาตัดสินใจ 5 4 3 2 1 ข้อนี้ตอบตัวเลือกที่ 2มีตัวอะไรบ้าง มีตัว E N G L I S H E N G L I S H English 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 วิชาภาษาอังกฤษนั่นเองต่อไปตัวนี้ เป็นเห็นไหมมีอะไรที่มีคนมีพศมีคศเนาะ ตั้งแต่สมัยก่อนเราใช้ดาบใช้หอกใช้ปืน นี่ใช้อะไรใช้โทรศัพท์ ทีนี้ น่าจะเป็นวิชาอะไรวิชาประวัติศาสตร์ใช่ไหมตัวเลือกไหนเอ่ย เวลาตัดสินใจ 5 4 3 2 1 ตัวนี้ตอบตัวเลือกที่ 3 วิชา history เนาะครับมีตัว H I S T O R Y H I S T O R Y history นะครับเนาะ ก็จบไปแล้วนะครับเนาะกับเกมของเรานะครับเนาะ
ครับก็จบไปแล้วกับเกมครับสนุกไหมครับทีนี้เรามาดูในส่วนของเนื้อหาในหนังสือกันนะครับเนาะหนังสือเราเปิดไปที่ หน้าตรงนี้ครับหน้า 3 ครับเนาะเราเห็นว่ามีคน2คนคุยกันอยู่นะครับเนาะลองอ่านตามคุณครูก่อนนะครับสุวัฒน์ สุวัฒน์ คนนี้ชื่อสุวัฒน์นะครับเนาะ แต่คนนี้ชื่ออะไรเอ่ยคนนี้ชื่อแพทนะครับเนาะชื่อแพทชื่ออยู่ข้างบนนะครับเนาะ แพทถามสุวัฒน์ว่า What is your favorite subject? สุวัฒน์ What is your favorite subject? อ่านตามคุณครูอีกครั้งนะครับสุวัฒน์ What อะไร is คือ your ของคุณ favorite ชื่นชอบ subject วิชา ประโยคนี้ก็จะแปลว่าสุวัฒน์ วิชาที่ชื่นชอบของคุณคืออะไรล่ะ สุวัฒน์ก็ตอบ My favorite subject is music. My favorite subject is music. My ของฉัน favorite ชื่นชอบ subject วิชา is music สุวัฒน์ก็จะตอบว่า วิชาที่ชื่นชอบของฉันคือวิชาดนตรีนั่นเองแล้วสุวัฒน์ก็ถามตอบ and yours And yours? และของคุณล่ะ และของคุณล่ะ ทีนี้ก็มีวิธีตอบอีกอย่างเนาะ เราก็ตอบไปได้เลยว่า I like science. I like science. ฉันชอบวิชาวิทยาศาสตร์เนาะ เหมือนเราที่เราบอกกดไลค์กดไลค์เนี่ยเนาะกดไลค์คำว่าไลค์ก็คือชอบเนาะ กดชอบรออ่านตามครูอีกครั้งนะครับสุวัสด์ What is your favorite subject? สุวัสด์ What is your favorite subject? สุวัสด์วิชาที่คุณชื่นชอบนี่คือวิชาอะไรล่ะ My favorite subject is music. And yours? My favorite subject is music. And yours? วิชาที่ชื่นชอบของฉันคือดนตรี วิชาดนตรี และของคุณล่ะ I like science. I like science. ฉันชอบวิชาวิทยาศาสตร์ทีนี้เราลองมาดูในส่วนของแบบฝึกหัดของเราในส่วนของแบบฝึกหัดของเรานะครับ นักเรียนลองเปิดไปที่หน้า 4 นะครับเนาะนักเรียนจะเห็นอยู่ว่าเขาให้ write ให้เราเขียนครับ the correct sentences ประโยคที่ถูกต้อง about the picture เกี่ยวกับรูปภาพนะครับเนาะโดยใช้คำถาม what is his favorite subject? His ก็ของเขาครับเนาะ her ไว้ใช้กับของหล่อนเขาใช้กับผู้หญิงครับเนาะเราก็ต้องดูก่อนว่าเขาเป็นผู้หญิงผู้ชายครับเนาะอย่างเช่นตัวอย่าง what is แซมคนนี้ชื่อแซมเรามาดูชื่อก่อนเนาะคนนี้ชื่อแซม S A M Sam คนนี้ชื่อกัญญานะครับเนาะคนนี้ชื่ออนันต์นะครับเนาะคนนี้ชื่อวิภา คนนี้ชื่อลินดา คนนี้ก็เป็นผู้ชายผู้หญิงนะครับเนาะผู้ชายก็ผู้หญิงมีผู้ชายสองคนก็ใช้ his นะครับเนาะนอกนั้นใช้ her เดี๋ยวลองอ่านตามคุณครูกันก่อนนะครับ What is his favorite subject? What is his favorite subject? วิชาที่ชื่นชอบของเขาคือวิชาอะไรของแซมนะครับเนาะแซมชอบดูกล้องส่องจุลทรรศน์ก็น่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ครับเนาะเราก็เขียน his favorite subject is science. His favorite subject is science แบบนี้นะครับต่อไปเรามาดูคนที่สองนะครับเป็นผู้หญิงครับเราก็ต้องใช้ What is her favorite subject? What is her favorite subject? วิชาที่ชื่นชอบของหล่อนคือวิชาอะไรครับของกัญญานะครับวิชากัญญาชอบการวาดก็ต้องเป็นชอบวาดรูปแฟนต้องอาร์ตศิลปะใช่ไหมครับเราก็ตอบคำตอบแบบนี้นะครับเนาะใช้ her ไม่ใช่ his นะครับ his ใช้กับผู้ชายครับเนาะของผู้ชาย her ของผู้หญิงครับของหล่อน Her favorite subject is art. Her favorite subject is art.
เอาอีกครั้งนะครับ Her favorite subject is art. วิชาที่ชื่นชอบของหล่อนก็คือวิชาศิลปะนะครับ ต่อไปอนันต์นะครับเนาะอนันต์เป็นผู้ชายเนาะเราลองมาถามอนันต์ก่อนเนาะ What is his favorite subject? What is his favorite subject? ครูพูดช้าๆเนาะ What is his favorite subject? วิชาที่ชื่นชอบของเขาคือวิชาอะไรของอนันต์ชอบบวกลบคูณหารเนาะก็ต้องเป็นวิชาคณิตศาสตร์แล้วก็ตอบ His favorite subject is math. His favorite subject is math. วิชาที่ชื่นชอบของเขาก็คือวิชาคณิตศาสตร์นะครับเนาะทีนี้วิภาวิภาเขียนตรงนี้เนาะวิภาชอบวิชาอังกฤษเนาะวิภาเป็นผู้หญิงก็ต้องใช้ Her favorite subject is English. Her favorite subject is English. วิชาที่ชื่นชอบของหล่อนก็คือวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองต่อไปลินดา ลินดาชอบเกี่ยวกับโลกเกี่ยวกับอะไรเนาะเกี่ยวกับภูมิศาสตร์อะไรเนาะต้องเป็นวิชาสังคมเนาะเราถามลินดาก่อน What is her favorite subject? What is her favorite subject? วิชาที่ชอบของหล่อนคืออะไรของลินดาก็คือ Her favorite subject is social studies. Her favorite subject is social studies. วิชาที่ชื่นชอบของหล่อนก็คือวิชาสังคมนั่นเองนะครับเนาะก็จบไปแล้วนะครับเนาะกับวันนี้นะครับเนาะขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะครับ Take care ดูแลตัวเอง Goodbye, see you แล้วเจอกันคาบหน้านะครับ บ๊ายบาย